นะคะ คันอย่าให้แข็งเด้อพี่น้อง คันแข็งโตข้าวลอดช่องก็สิบ่ยาว โตคันกวนแข็งนี่ว่า ข้าวลอดช่องไปนะพี่น้อง ยามมื้อเช้ายายไพก็กวนเด้ ลางเทื่อบ่ได้กวนเรื่อยค่ะพี่น้อง กวนแบบนี้ล่ะ กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนเพิ่นแข็งพุ้นล่ะ สวยๆ งามๆ เวลากินก็หอมพี่น้อง บีบใหม่ๆ เนาะ เป็นโตยาวๆ นะคะ คันอย่าให้แข็งเด้อพี่น้อง คันแข็งโตข้าวลอดช่องก็สิบ่ยาว โตคันกวนแข็งนี่ว่า ข้าวลอดช่องนะคะ สามแป้งกว่าสิมาเป็นข้าวตูข้าวลอดช่องได้ก็บ่แม่นง่ายๆ ค่ะ กวนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง กวนจนเพิ่นแข็งพุ้นละ เรื่อยค่ะพี่น้อง กวนแบบนี้ล่ะ กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนเพิ่นแข็งพุ้นละ เวลาเพิ่นแข็งน่ะ กวนเร็วๆ นะคะ ประมาณนี้ล่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่สนับสนุน ยังบ่แข็งง่ายดอก แต่ว่ายายไพก็ใส่ไฟแฮงอยู่ เพราะว่า กว่าสิใส่ไฟแฮงมันดึกก็ 3 ทุ่มล่ะ ยายไพก็ลองนี่ก็สิโตปุ่มสั้นๆ บ่ปลายแหลมเนาะ แต่ว่าคันกวนข้าวลอดช่องที่ถูกต้องโดยตามหลักนะ ตามหลักลอดช่องค่ะ ยายไพกวนลอดช่อง ตอนนี้ 3 ทุ่มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า กวนลอดช่องนะคะ กวนไปเลยนะคะ สามแป้งกว่าสิมาเป็นข้าวตูข้าวลอดช่องได้ก็บ่แม่นง่ายๆ ค่ะ กวนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง กวนจนเพิ่นแข็งพุ้นละ ไปนะพี่น้อง ยามมื้อเช้ายายไพก็กวนเด้ ลางเทื่อบ่ได้กวนลอดช่องค่ะ ยายไพกวนลอดช่อง ตอนนี้ 3 ทุ่มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า กวนลอดช่องนะคะ กวนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง กวนแบบนี้ล่ะ กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนเพิ่นแข็งพุ้นละ กวนลอดช่องอีกแล้วค่ะ กวนลอดช่องค่ะ กวนไปเรื่อยๆ นะคะ กวนเรื่อยค่ะพี่น้อง กวนแบบนี้ล่ะ กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนเพิ่นแข็งพุ้นละ แหลมๆ ตรงกลางก็อ้วนๆ นั่นล่ะ ถืกหลักพี่น้อง เพิ่นลางคนเพิ่นก็สิสั้นเบิดเนาะ จุดปุด ข้าวลอดช่องคืออันยายไพเฮ็ดนี่ล่ะ ยกขึ้นน่ะ แหลมๆ ยกขึ้น นี่ยังอีกโดนอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า กวนไปจั่งซี้ล่ะ กวน เวลาเพิ่นแข็งน่ะ กวนเร็วๆ นะคะ ประมาณนี้ล่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ คันอย่าให้แข็งเด้อพี่น้อง คันแข็งโตข้าวลอดช่องก็สิบ่ยาว โต คันกวนแข็งนี่ว่า ข้าวลอดช่องสวยๆ งามๆ เวลากินก็หอมพี่น้อง บีบใหม่ๆ เนาะ เป็นโตยาวๆ มื้อแลงยายไพก็ไปกวนยามมื้อเช้านะคะทุกคน กวนไปเรื่อยๆ ค่ะ กวนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กวนลอดช่องตัว มันบ่แม่นโตข้าวลอดช่องปานใดค่ะพี่น้องจ้า ถ้าให้แม่นอีหลีก็คือ ไปเรื่อยๆ บ่ได้กิน บ่ได้ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวลอดช่อง กวนลอดช่องอีกแล้วค่ะ กวนลอดช่องค่ะ กวนไปเรื่อยๆ นะคะ กวนยังบ่แข็งง่ายดอก แต่ว่ายายไพก็ใส่ไฟแฮงอยู่ เพราะว่าก็สิใส่ไฟแฮงมันดึกก็ 3 ทุ่มล่ะ ยายไพก็เลย มันบ่แม่นโตข้าวลอดช่องปานใดค่ะพี่น้องจ้า ถ้าให้แม่นอีหลีก็คือ แหลมๆ ตรงกลางก็อ้วนๆ นั่นล่ะถืกหลักพี่น้อง แล้วเพิ่นลางคนเพิ่นก็สิสั่นเบิดเนาะ จุดปุด มื้อแลงยายไพก็ไปกวนยามมื้อเช้านะคะทุกคน กวนไปเรื่อยๆ ค่ะ กวนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กวนลอดช่องตัว ก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง กวนไปเรื่อยๆ นะคะ ยายไพก็กวน ลางมื้อก็มา ลางมื้อยายไพก็กวน 3 ทุ่ม ลางมื้อก็ยามมื้อเช้าค่อยมากวน แล้วก็ข้าวลอดช่องคืออันยายไพเฮ็ดนี่ล่ะ ยกขึ้นน่ะ แหลมๆ ยกขึ้น นี่ยังอีกโดนอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า กวนไปจั่งซี้ล่ะ กวน คนไปเรื่อยๆ ยายไพก็กวนอยู่ สีขาวยายไพเฮ็ดสีขาวค่ะ สีเขียวยายไพบ่ทันได้เฮ็ด คนไปเรื่อยๆ ยายไพก็กวนอยู่ สีขาวยายไพเฮ็ดสีขาวค่ะ สีเขียวยายไพบ่ทันได้เฮ็ด มันบ่แม่นโตข้าวลอดช่องปานใดค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าให้แม่นอีหลีก็คือ นะคะ สามแป้งกว่าสิมาเป็นข้าวตูข้าวลอดช่องได้ก็บ่แม่นง่ายๆ ค่ะ กวนไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง กวนจนเพิ่นแข็งพุ้นละ ไปเรื่อยๆ บ่ได้กิน บ่ได้ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวลอดช่อง ไปเรื่อยๆ บ่ได้กิน บ่ได้ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวลอดช่อง แหลมๆ ตรงกลางก็อ้วนๆ นั่นล่ะถืกหลักพี่น้อง แล้วเพิ่นลางคนเพิ่นก็สิสั่นเบิดเนาะ จุดปุด ได้ใส่ไฟแฮงเติบอยู่นี่ กวนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง จนกว่าเพิ่นซองนี่ก็สิโตปุ่มสั้นๆ บ่ปลายแหลมเนาะ แต่ว่าคันกวนข้าวลอดช่องที่ถูกต้องโดยตามหลักนะ ตามหลักเรื่อยค่ะพี่น้อง กวนแบบนี้ล่ะ กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนเพิ่นแข็งพุ้นล่ะ คนไปเรื่อยๆ ยายไพก็กวนอยู่ สีขาวยายไพเฮ็ดสีขาวค่ะ สีเขียวยายไพบ่ทันได้เฮ็ด มื้อแลงยายไพก็ไปกวนยามมื้อเช้านะคะทุกคน กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กวนลอดช่องตัว ก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง กวนไปเรื่อยๆนะคะ ยายไพก็กวน ลางมื้อก็มา ลางมื้อยายไพก็กวน 3 ทุ่ม ลางมื้อก็ยามมื้อเช้าค่อยมากวน แล้วก็ลอดช่องค่ะ ยายไพกวนลอดช่อง ตอนนี้ 3 ทุ่มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า กวนลอดช่องนะคะ กวนไปเลยสวยๆ งามๆ เวลากินก็หอมพี่น้อง บีบใหม่ๆเนาะ เป็นโตยาวๆ ก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง กวนไปเรื่อยๆนะคะ ยายไพก็กวน ลางมื้อก็มา ลางมื้อยายไพก็กวน 3 ทุ่ม ลางมื้อก็ยามมื้อเช้าค่อยมากวน แล้วก็นะคะ สามแป้งกว่าสิมาเป็นข้าวตูข้าวลอดช่องได้ก็บ่แม่นง่ายๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง กวนจนเพิ่นแข็งพุ้นละ ไปเรื่อยๆ บ่ได้กิน บ่ได้ง่ายๆค่ะพี่น้อง ข้าวลอดช่อง ข้าวลอดช่องคืออันยายไพเฮ็ดนี่ล่ะ ยกขึ้นน่ะ แหลมๆ ยกขึ้น นี่ยังอีกโดนอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า กวนไปจั่งซี้ล่ะ กวน มื้อแลงยายไพก็ไปกวนยามมื้อเช้านะคะทุกคน กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กวนลอดช่องตัว ยายไพใส่ไฟแฮงอยู่เด้นี่ ใส่ไฟแฮงอยู่ เพราะว่ายายไพต้องการแล้วไวเนาะ แต่ว่าก็คันใส่ไฟแฮงก็ฟ้าวกวนเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นโตข้าวลอดช่องปานใดค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าให้แม่นอีหลีก็คือนะคะ สามแป้งกว่าสิมาเป็นข้าวตูข้าวลอดช่องได้ก็บ่แม่นง่ายๆค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง กวนจนเพิ่นแข็งพุ้นละ ยายไพใส่ไฟแฮงอยู่เด้นี่ ใส่ไฟแฮงอยู่ เพราะว่ายายไพต้องการแล้วไวเนาะ แต่ว่าก็คันใส่ไฟแฮงก็ฟ้าวกวนเด้อพี่น้องเด้อ หนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ ยังบ่ทันได้แข็งอยู่พี่น้อง มันบ่แม่นโตข้าวลอดช่องปานใดค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าให้แม่นอีหลีก็คือ นะคะ คันอย่าให้แข็งเด้อพี่น้อง คันแข็งโตข้าวลอดช่องก็สิบ่ยาว โต คันกวนแข็งนี่ว่า ข้าวลอดช่อง มันบ่แม่นโตข้าวลอดช่องปานใดค่ะพี่น้องจ้า ถ้าให้แม่นอีหลีก็คือ ไปเรื่อยๆ บ่ได้กิน บ่ได้ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ข้าวลอดช่อง สวยๆ งามๆ เวลากินก็หอมพี่น้อง บีบใหม่ๆ เนาะ เป็นโตยาวๆ ลอดช่องค่ะ ยายไพกวนลอดช่อง ตอนนี้ 3 ทุ่มอยู่ค่ะพี่น้องจ้า กวนลอดช่องนะคะ กวนไปเลย มื้อแลงยายไพก็ไปกวนยามมื้อเช้านะคะทุกคน กวนไปเรื่อยๆ ค่ะ กวนอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย กวนลอดช่องตัวยายไพใส่ไฟแฮงอยู่เด้นี่ ใส่ไฟแฮงอยู่ เพราะว่ายายไพต้องการแล้วไวเนาะ แต่ว่าก็คันใส่ไฟแฮงก็ฟ้าวกวนเด้อพี่น้องเด้อ กวนลอดช่อง